ค่ะ
จะตนแล้วนะ แค่
<laughs>
อุ้ยลงก็ครึ่งเดินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า แล้วอะไร
<laughs> อุ้ย
อุ้ยแอบเค็มอยู่แล้วเนี่ย
เอาก็น้ำคลอรีนไง
นี่สีประดำจุดนี้ เท่าไหร่เดทาเลยเนี่ยประดำเป็นว่านี่
ไหน เล่นน้ำหน้าน้ำอุ้ยติดลิขสิทธิ์ไหมนี่
ติดอะไรก่อนเอาไม่แพ้หน่อย
<laughs> ไป
อุ้ยน่าแบบเข้มเด้อ
น้ำเคี้ยวก็อย่าไปกินน้ำสิ <laughs> เอาลิ้นไปแตะอยู่ โอ้ย <laughs> บอกว่าน้ำเค็มแต่เอาแต่ว่าเอาลิ้นไปแตะน้ำนะ
เนี่ยไข่ใช่ไหมเนี่ย ว่าไข่ก็ติด
เอ้าพี่เอกนอนนี่เหรอ
เอกไหน
เอกอภิวัตร
ไหนอะ
เดินไปเรียกกินนี่
เอกเอกอภิวัต
อันนี้ห้องห้องห้องก็คือดีแห้งเนาะ ห้องละห้าร้อยเอง แล้วแล้วแล้วลงสานี่เขาเราเราได้จ่ายเพิ่มไหมอะ
ฮะ
เราได้จ่ายค่าลงสาเพิ่มไหม
ไม่
ไม่ได้จ่ายเหรอ
เอ้ามันอยู่นี่ไหม
อ๋อ
มันอยู่นี่เยอะหนึ่ง
เหรอ มันต้องลงน้ำนะ ถ้าได้ลงแล้วมันต้องลงเลยไม่ต้องขึ้นมา
เนี่ย
<laughs> คนอื่นก็เอา ไอ้กดกับมาไลฟ์สดพร้อมข่อย อุ้ย อุ้ย
มันแต่พระมาหก
เฮ้ย หนาวหนาว
หนาวด้วย
หนูคงจะเปลี่ยนใจไม่ลงน้ำแล้วแหละ
ไม่ได้
มันหนาวเนาะ
โอ้ย
<chuckles> อันนี้แซ่แต่เท้า <chuckles>
นี่ไงพอลงมาอยู่นี่ไม่หนาวนะถ้าขึ้นข้างบนอ่ะหนาว
เฮ้ย นั่นไงรถพี่เอก ใช่ไหมอ่ะ ใช่ มีห้องข้างกันด้วย โอ้ย เฮ้ย ไม่ลงแล้วดิอ่ะ เปลี่ยนใจแล้วไม่ลงแล้ว แดดมันบ่แรงอะ
เออวันเอาดิ
หือ
ไม่หนาวแล้ว เออเมื่อย
แต่ว่าว่ายน้ำมันได้กำลังเดะ พี่เอาว่ายน้ำเป็นไหม
พี่เรียนว่ายน้ำมาไหม
บ่
เรียนเรียนว่ายน้ำเป็นวิชาเรียนไหม พี่ตากแดด จะมันเรื่องอะไร นี่ไงเราคิดว่า มาผูที่ใส่
อืม ถูขี้ไคล
ไข่ซะเนาะ
ย้านไข้นี่ล่ะ อยากเล่นบักคัก แต่ว่าจุ่มแต่ขาไปก่อน <coughs> ถ้าเป็นหน้าร้อนเนาะ หนูโดดแล้วเดะนี่ โอ๊ย หนาวแทนว่าซั้น <laughs>
ดูดิดูดิ
ชูใจอาบน้ำยัง ยังไม่อาบค่ะ
นี่ไงก็อาบนี่ไง
<chuckles>
นี่อาบไปนั้นเนี่ยไม่เสร็จเลย
อ้ายเลาซักแล้วอะ
ก็ได้อาบน้ำเข้ม
มันหนาว
เข้มอยู่นะ
เค็มไหม มันก็เป็นน้ำคลอรีนเนาะ
ดำปะวะมันดำใส่เลย
น้ำคลอรีน ดำอยู่เดะ เฮ้ย
แล้วแกทรมานจังเลย
เอาร่างกายมาทรมาน อุ๊ย วันนั้นพี่ พี่เอกเขาไปพักไหนกันที่มันมีสระน้ำด้วยตรงนี้เหรอ เฮ้ย มันลมนะคะ นะ ลมแรง มันก็เลยหนาว จริง ๆ มันบ่ได้หนาวแรงดอก แต่มันลม ก็เลยหนาว ก็เลยกลายเป็นหนาว <chuckles>
ขาดไม่เสีย อันนี้คืออาบแดดใช่ไหมนี่
ใช่
หนาวเยอะนี่สู ถ้าไม่ลงไม่มีอะไรนะอันนี้ลมก็หนาวเลย
มันก็เลยหนาวลมนี่ล่ะ เอ้า อยากเล่นน้ำจังเลย ทดสอบความกันน้ำไหม อ่ะ โทรศัพท์จุ่มน้ำ เขาบอกว่ามันกันน้ำได้เมตรครึ่ง
บ้าที่หาเหตุจริงๆเลย
<chuckles> เอาทดสอบให้ แล้ว อุ๊ย
เพื่อนน่ะ
แล้วก็ให้พี่เปียวลงไปงบงมเอา
เฮ้ยเธอเธอเหยียบมันบุ้มเหรอ
ไม่ มันเป็นอยู่แล้ว นี่ไง
เนี่ย
แก้มป่องแล้วชูใจอย่ากิน
ก็เลยสุด จะกินหลาย
อย่ากินหลายเด้อ เดี๋ยวหุ่นบ่ดีว่าซั้น
เนี่ยเขาจะว่าเหม็นดู
แก้มป่องแล้ว
เราพูดกินดู
มันหนาวเดะลูก เดี๋ยวเป็นหวัดนะ หนูไม่ลงนะคะ เอาขาจุ่มเล่นเฉยๆ รอให้พี่เปียวลงคนเดียว <laughs> โอ๊ย
ไม่ปวดขาอยู่นะ
ไม่ลงแล้ว ขาแตกเด้อพะนะ ไม่ลงแล้ว สวัสดีพี่โยนะคะ โอ้ย นึกว่าใคร มันลมลมค่ะ จริงอากาศมันก็บ่ได้หนาวปานใด น้องชายไปไส น้องชายนอนแล้วค่ะ ยังแต่หนูกับพี่เปียว <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวหนูก็จะไปนอนแล้ว เพราะว่าไม่เล่นแล้ว มัน มันลมโพด
ถ้าเด็กเล็ก
ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่หนูว่ายน้ำทวนๆเลย มุดน้ำต๊อมๆเลยแหล้ว ไป ไป ไปถ่ายให้มันแล้ว เพิ่นว่าขาสิแตกเด้อว่าซั้น <laughs> เจ็บท้องมันจะปวดอึเลย อยู่สุรินทร์บ่ แม่นค่ะ เอ้อ ไม่ใช่ เราอยู่ไหนนี่พี่เปียว เราอยู่ไหนนี่
มังกร
ฮะ
มังกรไม่มีนะ
ไม่ไม่เรา อุดรก็หนาวลมแรงคือกัน แม่นค่ะ เดี๋ยวนี้ลมแรงแรง หนูบ่รู้ว่าอยู่นี่มัน มันอยู่ไสนะคะ เพราะว่าหนูนอนมานำทาง หนูก็เลยบ่รู้ว่าเราอยู่ไส <laughs> เอาจริงๆถ้ามันไม่ลมมันก็ไม่หนาวนะ แต่ว่ามันลม
นี่มันเด็ดร้อนแล้วนี่แดด ถ้าไม่ลงก็ไม่หนาว
แดดเริ่มแรงแล้วแต่ว่าลม โอ๊ย มันก็สระบักใหญ่เลย เป็นตาลงเล่นแท้ มันเป็นตาลงเล่นมากเลยนะนี่ ในบ้านเว้าใจปานข้อยสิงบเจ้าแหน่ พี่เปียวหิวข้าวไหม รีสอร์ทก็มีสระว่ายน้ำนำติ แม่นค่ะ มันเป็นรีสอร์ทแล้วมันก็มีสระว่ายน้ำด้วย นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องเป็นห้อง อย่าว่าบ่หนาว หนาวค่ะนี่ลมวีวีเลย
ไม่หนาวแล้วนะเพราะว่าเราตากแดดแล้ว
อ้าว พี่ภพก็นอนนี่ พี่ภพ พี่วัด พี่เอกนอนนี่หมดเลย อันนั้นแม่นรถพ่อกานต์ใช้บ่น่ะ บ่ สระว่ายน้ำดีมาก
ปาร์ตี้เนาะ
ใช่ น่าจะเป็นหน้าร้อนเนาะ
ตอนนี้ยัง
ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ โดดตุ้ม ๆ แล้ว คือ อั่น หว่าง หว่างฤดูกาลว่างหั้นพี่เปาพาไปภู ไป อั่น เช่าพูลวิลลานอนออกกัน เล่นน้ำจนว่า เฮ้ย เดี๋ยวก็จะไปนอนแล้วแหละค่ะ หนาว โดดเลยค่ะ <chuckles> หนาว ถ้ามันไม่ลมนี่หนูลงเล่นแหละ เพราะอากาศมันก็บ่ได้หนาวขนาดนั้น แต่ว่ามันลม มันลม ถ้าเราลงน้ำมันก็จะทำให้เราหนาว อ้าว พี่ภพ สวัสดีค่ะ
น้ำไม่นี่ร้อนมากเลย
โอ้ย โอ้ย ร้อนมากเลย แต่ว่าเสื้อแขนยาวตัวบักหนาเลยนะ
ตาม
ทดสอบความกันน้ำใช่ไหมคะ
กันน้ำออก
กันน้ำออก
กันนี่ลีดิเฮ้ยไปไทยใส่น้ำกัน
<chuckles> สวัสดีแม่ครูด้วยนะคะ
อันนี้มันก็กันนะลองดูไม่เชื่อ
ไม่เอา
จริงๆ
หนูกลัวน้ำมันไม่ออก <laughs>
พี่เปาล่ะ
พี่เปานอนแล้วค่ะ
นอนเลย
อาจจะฉับ
อาบแดดฉ่ำ ตอนแรกว่าสิ ตอนแรกว่าสิลงเล่นแล้วจ้า แต่ว่า อั่น มันลมโพดก็เลยบ่ลง
ตอนเหรียญมันใช่แล้วตอน
อืม สวัสดีแม่ครูด้วยนะคะ ขึ้นไปตีลังกาเหมือนคราวก่อนและลูกตีบ่ได้ค่ะ เขาเจ้าสิด่า <chuckles> เจ้าบ่ให้ตีลังกา
มีผัดไทยศึกษาหนักตัวเบิ่งเครื่องเสียง
แน่นอน
แม่นจ้ะ พู้นน่ะเครื่องเสียงเนาะ มื้อนั้นเป็นหยังคือบ่มีไมค์ร้องเพลงอ้ายดอน
ติดที่สอง
บ่ได้บ่ได้จับเอานำเพิ่นค่ะ
ตัดที่หนึ่งเนาะ
ก็เลยบ่ได้ร้อง
อิหยังคือมานั่งตากแดดมันสิแหล่เดะ
มันไม่แร่หรอกค่ะ
เด้อ
ตากแดดเอาความอบอุ่น
ไม่ไม่ได้เห็นน้ำตอนน้ำมันเข้มเด้อ
เอาความอบอุ่นและอบอ้าว อุ๊ย
ก็จะอาบน้ำแล้วก็จะนอนเพราะเราเล่นน้ำแบบคลายเครียดแล้วไง
อันนี้ลงแล้วดิ
สรุปเครียด
ลงแล้วเล่นแล้วนี่
พี่เปียวเล่นแล้วแต่ว่าหนูยังไม่ลง อาภพว่าซั้น <chuckles> อยากเล่นอยู่แต่ว่าย้านเป็นไข้
ใช่ไหมเป็นวัดหรอไปถ่ายกันล่าถึงตัว <laughs> ทำไมถึงไม่สบายอ๋อเล่นน้ำ
หนาวโพด ตายห่า เล่นน้ำค่ะติ โอ๊ย โดนสาปอีกแน่ ๆ ต้องรักษาสุขภาพด้วย เพราะว่าเรามีงานทุกวัน อันนี้เราอยู่ไสคะนี่
อำเภอหนองหงส์
อำเภอหนองหงส์
ใช่ อำเภอหนองหงส์วิ่งไปอีกประมาณห้าหกโลจะถึงตัวอำเภอ แต่งานเราตรงไปฝั่งหนองกี่สิบโล
ห่างงานสิบโลใช่ไหมคะ
สิบกว่าโล
เพราะว่าหนูนอนมานำทางหนูบ่รู้ว่าหนูฮอดไสแล้ว <chuckles> มีแต่ฮอดห้องแล้วก็ว่าถึงห้องแล้วลงรถได้ พี่วัดนอนแล้วบ่คะ
หือ
พี่วัดนอนแล้ว
ยัง
เยอะสี่แสนกว่า
กำลังปลื้มปิติกับหนูมาแรงอยู่
ห้าแสนหรือยัง
อุ๊ย
ดูตอนเมื่อกี้สี่แสนแปดหรือเปล่า
ใกล้แล้วแหละ
ดีใจนำเพิ่นบ่ แอด พี่แอดมินใหม่เรามีกี่คนน่ะ
ก็สี่หาก็
หนูเห็นแต่พี่มายย่างเลาะ
จะไปแล้ว
จะไปแล้วใช่ไหม
ใช่จะแบบน้ำแล้ว
โอเค
ก่อนต่างเกิด
จับเจ๊เปียวโยนเลยค่ะว่าซั้น เจ๊เปียวเลาโดดแล้วค่ะ
โยนตัวเองแล้วเมื่อกี้
เลาโดดเองแล้วค่ะเจ๊เปียว เดี๋ยวหนูจะไปนอนแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เฮ้ย ว่าสิเล่นก็เลยบ่เล่นซ้ำล่ะ หนาว
ล่าสุดโลกเนี่ยก็สุด
<laughs> รอให้พี่เปียวลงคนเดียว บ๊ายบายค่ะ